ว้าย มันสิรอดบ่พ่อใหญ่ เบิ่งยาดมข่อยอยู่ไสวะ
รถ สลับเข้ามาเลยอ่ะ โอ้ยแกเป็นลมอ่ะ อากาศร้อนด้วย
ใจเย็นใจเย็น อากาศร้อน
ตาเอ็นหลังค่ะ ตาเอ็นลงค่ะยกเท้าขึ้นไปค่ะ
ได้ไหมพี่ ต้องโบกรถก่อนโบกรถก่อนโบกรถถอยหลังไปก่อนแป๊บนึง ไม่ไม่คือถอยถอยออกแล้วไปจอดนู่นน่ะจอดไว้แล้วหน้าร้านนู่นน่ะ เอาไปจอดไว้หน้าร้านไอ้นั่นน่ะ
ผมว่าน่าจะให้รถโรงพยาบาลมาว่ะ เอาชัวร์สุดแกยังไม่ไหวนะเนี่ย
เรียก เรียกไอ้
แล้วก็โรงพยาบาลเลย
โอ้เรียกหนึ่งก็ไอ้เรียกอันนี้เลยก็ได้ อย่าอย่าเอ่ออย่าเพิ่งหักนะเออนั่นแหละเอาเอาขยับมาก่อน อ่า เออหักไปเลยก็ได้หักไปเลยก็ได้หักไป หักไปหักไป เอาไปจอดหน้าร้านกูเจ๋งอ่ะ เอาไว้ตรงนั้นอ่ะ
ดีนะมีคนเห็น
เออโหดีไม่ชนเขา หรือชนใครบ้างวะเนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ชนแต่มีพี่คนหนึ่งเห็นเมื่อกี้คนไหนเห็นก่อนอ่ะ
อ่า
มีคนเห็นก่อนคนแรกอะใครที่ว่าเขากระจกอยู่อะ
อืม
ผมผมก็พี่ใคร
ได้